เรื่องของผลบุญที่เราได้ทำไปนั้น เราจะได้รับหรือไม่ได้รับ ถ้าได้ ได้ยังไง มีใครรับรู้หรือไม่ มีใครเป็นพยาน เพราะของที่เราทำไปนี้ มันเป็นของเราจริงไหม ทุกๆคนมีแต่สงสัยอยู่อย่างนี้ ไม่ว่าที่ไหน วันนี้ปู่เลยจะพูดให้ฟัง เมื่ออยากจะฟัง สงสัยทำไม ไม่ว่าทานมัย ศีลมัย ภาวนามัย ที่เราทำขึ้นมานี่เป็นของเรานะ ใครจะมายื้อแย่งไปไม่ได้หรอก เมื่อมีคนสงสัยว่า ฉันทำบุญไปนี่ มันจะสูญเปล่าหรือไม่ มันจะสูญเปล่าไปไหน มันไม่มีคำว่าสูญเปล่าหรอกคำว่าศูนย์นี้คือความว่าง ให้เข้าใจในบุญสิ เราทำอะไรไป มันคอยอยู่กับเรา ไม่ต้องไปสงสัย ถ้าเราทำบุญสร้างกุศล ไม่ว่าวัดไหนหรือที่ไหน การที่เราแจกจ่ายบริจาคทานไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แต่มนุษย์ ภิกษุ สามเณรเสมอไร สรรพสัตว์แม้ มดแดง มดดำ แม้แต่ปูปลานาน้ำ สัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก สิ่งที่เรากระทำนั้นเป็นของเรานะ ปู่กล้ารับรองเลยว่าจริง ถ้าไม่จริง ปู่ไม่พูดหรอก จะรู้ได้ยังไง ใครเป็นผู้เห็น ใครเป็นพยานให้ มีผู้รู้ก็มี ผู้เห็นก็มี ผู้เป็นพยานก็มีพร้อมหมด มันสว่างในใจของเรา มันสะท้อนเข้าในจิตของเรา เป็นนามธรรม เพราะรูปธรรมมันสะท้อน ถ้าอยากรู้ว่าทำบุญ หรือทำบาปนี้มีจริงไหม มีจริง มีอย่างไร ขอถามหน่อยนะ ให้ตอบในใจนะ ทุกคนให้ตั้งใจฟังให้ดี ไม่ต้องบอก ไม่ต้องตอบออกเสียงหรอก อายเขา วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ กุศลที่ควรกระทำกัน มันเป็นยังไง อันเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณโบราณ มันมีส่วนได้ และมีส่วนบกพร่องอยู่ ก็ให้คิดเอา ก็เห็นอยู่นี่ เมื่อเวลาผลหมากรากไม้เกิดขึ้นมา ทำไมถึงมีอะไรเข้ามาแทรกแซง ทำไมมันแหว่งให้มันหมิ่นไปล่ะ มันทำไมถึงไม่เต็ม กุศลผลทานที่ทำไปนั้น ก็ปรากฏให้เห็นอยู่ จะไปสงสัยทำไม แล้วใครจะไปรู้เห็นกุศลผลทานที่ฉันทำบุญ เวลาเมื่อตายไปแล้วนะ ก็แผ่นดินนี้แหละ เขาเห็นอยู่ ตอบในใจนะ ที่หลวงปู่ถามนี่ ที่พากันมาทำบุญ ใส่บาตรหยาดน้ำทุกวันนี้ เอาเท้าเหยียบพื้นดินมาใช่ไหม หรือเดินมาบนอากาศกัน เวลาเดินมานะ จิตของเราตั้งมั่นอยู่ในการให้ทานไหม หรือจิตยังสาดส่าย วิ่งไปตามอยู่ที่อื่นอยู่ เวลาเหยียบเท้าลงข้างซ้าย เท้าขวาที่จารึกไว้แผ่นดินนี้ รอยเท้าของเราที่ติดบนแผ่นดินนั้น ผู้เป็นพยาน จิตของเราคิดว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ที่ติดอยู่บนแผ่นดินนั่นแหละ เรียกว่า บัญชีใหญ่ของยมทูต ยมบาลอยู่ตรงนี้ เราคิดดีหรือไม่ดี ฝ่าเท้าเราจารึกไว้บนแผ่นดิน หรือจารึกไว้บนแผ่นกระดาษ ปลายปากกาเขียนบันทึกจารึกไว้บนกระดาษ อ่านได้ฉันใด รอยเท้าของเราที่ประทับไว้บนพื้นแผ่นพสุธา ที่เราทำดีหรือไม่ดี คิดดีหรือไม่ดี ก็เหมือนเอาบันทึกไว้ในแผ่นพสุธาได้เหมือนกันนั่นแหละ จะมาบอกว่าไม่มีใครรู้หรอก ว่าเราคิดอะไรทำอะไร โอ้ย ไม่ต้องมาสงสัยหรอก หลวงปู่องค์นี้เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย 1,000,000% เลยนะ คิดอะไรทำอะไร มีหรือจะไม่รู้ ใจตัวเราเองคิดว่าจะทำบุญกุศล ยังเขียนบันทึกจารึกความดี ความชั่ว ประทับแล้ว มันจะหนีไปไหน ยมทูตยมบาลก็เห็นอยู่นี่ พอเขาเปิดตำราก็เห็น อ๋อ คนนี้มาอย่างนี้ รอยเท้าของมึงรอยนี้ ตอนนั้นจิตของมึงคิดไปแบบอย่างนั้น อย่างนี้ กรรมตัวนั้นก็เป็นอย่างนี้เขาตัดสินนะ ใครเป็นผู้ตัดสิน ตัวเราเองเป็นผู้ตัดสินเอง ตัวเราเองต่างหากที่ทำ จะไปโทษคนอื่นเหรอ อย่าไปโทษ ตัวคนอื่นเขาก็มีขาเดินเหมือนกัน เขาก็มีจิตใจเหมือนกันกับเราเข้าใจไหม นั่นมันเป็นโลกของเขา โลกอันนี้ ก็คือตัวตนกายของเรานี้ บางที บางคนก็พูดแบบแปลกๆว่าต่อไปโลกเรากำลังจะแตกแล้ว โลกก็จะแตกโลกจะสลายแล้ว เข้าใจไหมว่าโลกแตกนะ โลกหรือแผ่นดินนี้เหรอจะแตก ก็แตกและแหงอยู่แล้วนี่ถ้าฝนมันไม่ตก พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วว่า โลกนี้ก็คือตัวของเรา เข้าใจหรือยัง มันแตกระแหงมาแต่เกิดนนนะ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ มันเจริญเติบโตขึ้นมา จนกระทั่งเนื้อหนังเหี่ยวย่น หย่อนยาน สายตามันก็พล่ามัวไปหมด มันแตกอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ดูของจริง ไม่พิจารณาของจริงกันบ้าง เดี๋ยวจะหาว่าหลวงปู่ไม่เคยพูดอะไรให้ฟังเลย พูดแล้วมีใครฟังบ้าง มีแต่ปากปาดบัณฑิตทั้งนั้น จับคู่เถียงกันทะเลาะกัน เก่งกันทั้งนั้น จะให้หลวงปู่หลวงพ่อองค์นี้พูดได้ยังไง ปู่เลยฟังธรรมะเทศนาของญาติธรรม ของพ่อพระแม่พระนั่นแหละพูดให้ฟัง เป็นผู้เทศให้หลวงปู่ฟัง ปู่นั่งฟังสบายเลย ได้เวลาก็ฉันก็กินเต็มท้องให้อิ่ม เมื่อเวลาตัวเองทำบุญสร้างกุศล เลยพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟัง พูดเรื่องบาปให้ฟัง เข้าใจบ้างสิ ก็เพราะมันหลงกันเข้าใจไหม มันเมากัน เมาจนไม่รู้สึกสำนึกตัวเอง เมาจนไม่เข้าใจว่า เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว วนเวียนในวัฏฏะสงสารนี้ เกิดมากี่ภพกี่ชาติกันแล้ว รู้แล้วใช่ไหม ตายไปแล้วจะขึ้นสวรรค์ชั้นไหน หรือว่าจะไปลงนรก ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายไปแล้วนะ เห็นไหม มันก็ยังไม่เห็นอีก แล้วรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าตายแล้วจะไปไหน แล้วก็พากันไปสงสัยว่าที่กูทำบุญไปนั่นกูจะได้หรือเปล่า จะไปสงสัยทำไมในการทำดี อย่างนั้นจะบอกทำไม อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก เนื้อนาบุญของโลก คำว่าโลกก็คือตัวเรา ให้มันไปตามอายุไข ให้เข้าใจสิ รู้ไหมว่าโลกแตกนะ ก็คือตัวเรานี่แหละแตกสลาย